เชิญครับผมสวัสดีครับ
กราบเท้าอาจารย์ครับผมสุรพัฒน์นิ่มนวลครับ
เป็นไงบ้าง
มีปัญหาเรื่องตับกับไตหน่อยครับ
มีอะไรเป็นมันเป็นไงเนาะ
กราบเท้าอาจารย์ช่วยด้วยครับ
ต่อไป
ปวดหลังปวดพระเอวอะครับ
ต่อ ฟังต่อไปไม่ให้ใช้คำพูดอย่างนี้ นะ
ครับอาจารย์
สวัสดีธรรมดาธรรมดาไม่ต้องกราบนู่นกราบนี่หรอกเนาะ
ครับอาจารย์ครับ
มัน จะกลายเป็นเฮ้ย ไกรสอนพระทักวางตนวางตัวไว้ในระดับไหนๆนู่นหรือเปล่านี่ ไม่เอานะ คำพวกนี้มันสูงเกินไป
กราบขออภัยด้วยครับ
คำนี้มันสูงเกินไป เราไม่นำมาใช้กับเรา ใช่ไหมให้คนอื่นเขาใช้กันเราไม่ใช้เนาะ
ครับ
เอานะเอา เจ็บปวดสีข้างแบบที่ว่าเนี่ย
พระเอวครับอาจารย์
เอวเนี่ยนะ
ตรงบริเวณไตซ้ายขวาครับ
โอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแล้ว
ครับมันล้าวไป รอบๆอะครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว บิดตัวเป็นไหมเนี่ยบิดตัวมันบิดผ้านะ
ใช่ครับ
ยืนจังก้าไว้กลางขาแล้วก็บิดซ้ายบิดขวา อยู่ในท่านั้นให้ได้นะ
ครับ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
อย่าลืมหายใจเข้าละคุณโยม3 2เอาละก้มเงยเงยก้ม ก้มก้มแบบดำนาเนี่ยนะครับก้มไปเถอะก้มแบบดำนา
ครับ
เสร็จแล้วก็ยืนตรงกลางแขนออกบิดตัวซ้ายขวาอย่าบิดมากนะเดี๋ยวขาดครึ่งท่อนนะยุ่งนะ <laughs> บิดไปเถอะครับ เสร็จแล้วก็นั่งยองๆลุกขึ้นก็แค่นั้นเองงอเข่าเตะขาสะบัดดูเอวหลังมันจะหาย เสียงดังก็แก๊กเลยล่ะ ถามว่า เป็นจังไดหลังเอวท้องน้อยด้วยต่างหากแถมท้องนานนะ
เบาเลยครับตรงท้องเนี่ยเบาไม่ตึงครับ
นั่นแหละจบข่าว
ก็ตรง อยากจะพูดว่ามันหายไปเกือบทั้งหมดเลยครับ
จบข่าวไหม
จบข่าวเลยครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> สงสัยไหมว่า มันหายไปได้ไง
พลังบริสุทธิ์ครับ
ไม่ใช่หรอกไม่จะบอก มันหายไปเพราะว่าต่อไป ไม่ต้องใช้คำว่ากราบเท้านะ
สาธุครับ
ยิ่งมีความว่ากันเองเท่ากับเท่าไหร่ มันก็ยิ่งง่ายนั่นเองเห็นไหมฮะ
ครับ
มันหายเพราะไอ้ตรงนั้นต่างหากนะ <laughs> ตรงนั้นแค่นี้เนาะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ทราบครับสวัสดีครับ